สวัสดีครับทุกคนครับผมToppJirayutนะครับก็พอดีวันนี้ผมมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งระหว่าง meeting พอดีก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนให้กับเพื่อนๆทุกคน นะครับส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบการลงทุน 2 ประเภทนะครับประเภทแรกเนี่ยก็คือประเภทที่เราเรียกว่า growth stock นะครับ หรือ growth companies คือบริษัทที่เติบโตเร็ว ซึ่ง บิดาของ growth companies เนี่ยนะครับก็คือ Peter Lynch ซึ่งเขาเป็น Fund Manager ที่ บริหารกองทุนและได้ return สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกมากกว่า Warren Buffett อีกนะครับ ถ้าโดยเฉลี่ยแล้วในอายุการทำงานของเขานะครับ อยากจะให้ทุกคนไปอ่านหนังสือที่ชื่อว่า One Up on Wall Street นะครับเป็นหนังสือที่ดีมาก จากคนที่ไม่มีbasic เรื่องการลงทุนเลยเนี่ย จะเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นถึงการลงทุนใน stock แปลว่าอะไร นะครับ การลงทุนใน growth companies เราต้องดูอะไรบ้าง กับอันที่2เนี่ยที่เราเรียกว่า value investing บิดาเนี่ยก็คือ Benjamin Graham หรือ Warren Buffett นั่นเองนะครับแบ่งเป็น 2 กลุ่ม ถ้าเราพูดถึง growth stock ก่อนเนี่ยก็คือบริษัทที่เน้นการเติบโตที่เร็ว อย่างแรกเลยครับ บริษัทที่เราดูเนี่ยก็คือต้องเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับโลกอนาคต นะครับเช่น อินเทอร์เน็ต 20 ปีที่แล้ว นะครับใครที่ลงทุนใน Amazon ตอนที่คนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็น นะครับคนที่ลงทุนใน Tesla ก่อนที่รถไฟฟ้าจะมาแทนที่รถน้ำมัน ใช่ไหมครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นพวก green energy green economy quality growth ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เราต้องดู คุณภาพของ growth companies คืออะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่สามารถที่จะ scale scalability หลังจากที่เราเจอ product market fit เนี่ย บริษัทที่เป็น growth stock คือบริษัทที่สามารถที่จะทำให้รายได้เติบโตอย่างก้าวกระโดด เราไม่ได้พูดกันเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปี เราพูดกันกี่เท่าตัวต่อปี แต่สิ่งที่สำคัญ metrics ที่ต้องดูก็คือ growth ใช่ไหมครับ อันที่ 2 คือ capex กับ opex ต้อง fix capex นะครับ capital expenditure กับ operating expense เนี่ย opex เนี่ย มันคือต้นทุนของการบริหารธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็น sunk cost ที่ต้องลงทุนแบบ เป็นมหาศาลใช่ไหมครับ ที่เป็น fixed cost บวกกับ day to day operation expense พวกนี้ เราต้อง ดู metrics หลักๆ ก็คือธุรกิจที่ดีที่เป็น growth companies คือธุรกิจที่สามารถที่จะโตแบบก้าวกระโดด รายได้โตแบบก้าวกระโดด แต่ที่สำคัญคือต้นทุน มันไม่โตตามแบบก้าวกระโดด ต้นทุนมัน fix นะครับ ภาษาการลงทุนก็คือ revenue เนี่ยมันโต แบบก้าวกระโดด แต่ capex กับ opex fixed อย่างที่ 3 ที่เราต้องดูคือ profit margin จะเป็นบริษัทที่สามารถที่จะ มีอำนาจในการเพิ่ม profit margin ได้ทุกปี นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าบริษัทไหนที่สามารถที่จะเพิ่มอัตรากำไรทุกปีเนี่ยแปลว่าบริษัทนั้นมีอำนาจในการกำหนดตลาดได้ ก็คือคนอื่นทำแข่งกับเขาไม่ได้นั่นเอง ลองคิดดูนะครับว่าถ้าบริษัทเนี่ยมีคนทำแข่งกับเขาได้เยอะเนี่ยบริษัทไหนขึ้นราคาเมื่อไหร่เนี่ยคนอื่นลดราคา ลูกค้าก็จะไปใช้บริษัทอื่น แปลว่าบริษัทกลุ่มพวกนี้ไม่สามารถที่จะเพิ่มอัตราการทำกำไรจาก 5%ปีหน้ากำไรเป็น 10%ปีหน้าเป็น 15%ไม่ได้ พูดง่ายๆในภาษาเศรษฐศาสตร์ก็คือไม่มี monopoly power ยิ่งเรามี monopoly power ยิ่งเยอะกำไรจะยิ่งเยอะเพราะว่าไม่มีใครมาทำแทนเราได้ ยกตัวอย่างอย่าง Facebook เนี่ยเวลา Facebook ขึ้นราคาโฆษณาเนี่ยทุกคนด่าทั้งโลกเลยครับด่าทั้งประเทศเลย แต่ด่าเสร็จก็ต้องใช้เขาอยู่ดีเพราะมีแค่บริษัทเดียวในโลก Hi5 MySpace อยู่ไม่ได้เขาเป็น global monopoly business นะครับภาษา investment คือ protective moat นะครับ moat คืออะไรก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือลองคิดภาพเป็นปราสาท ที่เมื่อก่อนเนี่ยข้าศึกเนี่ยเขาต้องขุดแม่น้ำรอบปราสาท ลึกลงไป ให้เข้ามาที่ปราสาทไม่ได้ต้องลงก่อน อันนี้คือ moat คือป้องกัน ยกตัวอย่างอย่างโคคาโคล่าโค้กเนี่ยจะมีเงินอีกกี่แสนล้านก็สร้างบริษัทโค้กอันที่ 2 ไม่ได้ เขามี monopoly power ยังไงก็ไม่เหมือนโค้กไม่มีใครทำโค้กได้อีกแล้วอันที่ 2 บริษัทที่ 2 ยกตัวอย่างอย่าง Mastercard กับ Visa เนี่ยเมื่อก่อนเป็นบริษัทเดียวกัน และเขามี network ของ payment rail ที่ไม่มีใครทำได้ ธุรกิจเขาแข็งแกร่งมากจน ไม่มีใครสู้ได้ วิธีเดียวคือรัฐบาลสั่งว่าต้องแยกเป็น 2 บริษัท เพื่อมีการแข่งขันขึ้นมา ก็เลยกลายเป็น Visa กับ Mastercard อีก metrics หนึ่งที่สำคัญเลยของ growth companies เนี่ย คือเขาจะไม่ได้ดูแค่ PE ratio นะครับ PE ratio คืออะไรก็คือลงทุนไปแล้วเนี่ย price ราคาเนี่ย per earning ต่อ earning เนี่ยแปลว่ากี่ปีคืนทุน ถ้าบอกว่า PE 10 ก็แปลว่า 10 ปีคืนทุน ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติบอกว่าทำกำไร net profit ได้ 10 ล้านบาททุกปี แล้วบริษัทมีมูลค่า 100 ล้านเนี่ย ก็แปลว่า PE ratio เท่ากับ 10 แปลว่า 10 ปีทุกปี นานคูณ 10 ปีถึงจะได้ 100 ล้าน ก็คือคืนทุนใน 10 ปี ซึ่ง growth company ส่วนใหญ่เนี่ย PE จะสูง PE ratio จะเกิน 15 อยู่แล้ว 30 50 60 ซึ่งใครที่เป็น value investor เขาก็จะไม่ลงในบริษัทที่มี PE สูง ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันใช้เวลานานในการคืนทุน แต่สิ่งที่ Peter Lynch เขาบอกเนี่ยคือ PE สูงไม่เป็นไร ถ้า growth หรือการเจริญเติบโตมันสูงกว่า เพราะฉะนั้น metric ที่เราต้องดูใน growth companies คือ PEG นะครับ PE ratio หารด้วย growth อีกทีหนึ่ง PEG ต้องต่ำกว่า 1 แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าสมมติ PE 10 แต่ถ้า growth เนี่ยมัน 15%ต่อปีเนี่ย แปลว่าเอา 10 หาร 15 เนี่ย PEG ต่ำกว่า 1 แปลว่าทุกปีเป็นโต 15%เมื่อไหร่เนี่ย growth มันจะเร็วกว่า แปลว่าการคืนทุนในปีที่ 2 เนี่ย PE 10 อาจจะเหลือ PE 5 อาจจะเหลือ PE 2 มันจะไม่ได้เท่ากันทุกปีแล้ว เพราะว่า growth มัน มัน compound มันทบต้นไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญใน growth companies ไม่ใช่ PE ที่ต่ำ PE สูงไม่เป็นไรแต่ growth ต้องสูงกว่า DE ratio debt นะครับ to equity ratio เนี่ยอาจจะสูงหน่อยอาจจะมากกว่า 0.5 สำหรับ growth companies เพราะเขาอาจจะต้อง เจอ product market fit แล้วเขาอาจจะต้องเอาเงินมา scale ธุรกิจ แต่ที่สำคัญคือเวลาลงไปเนี่ย นะครับ ROE นะครับกับ ROA มันคุมไหมเกิน 20%ไหมอันนี้ก็เป็นอีก metrics หนึ่งที่เราต้องดูว่าการใช้เงินเนี่ยมีประสิทธิภาพแค่ไหน แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ไปลงทุนใน growth companies ที่มี DE ratio เยอะเกินไป ผมก็ไม่อยากให้บริษัท leverage นะครับหนี้มากเกินไป แต่มันน่าจะสูงกว่าบริษัทที่ เป็น value investor มองเป็น traditional companies ทั่วไป แต่นี่คือประเภทที่1นะครับสรุปง่ายๆก็คือดู growth เป็นหลักเป็น growth stock อย่างที่ 2 คือ capex opex fix หรือเปล่านะครับถ้า fix แล้ว growth มันโตเนี่ยสามารถที่จะ scale ได้ scalable company นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น technology based ที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มัน scale ได้ โดยที่ต้นทุนมันไม่โตตาม อันที่3เนี่ยก็คือ profit margin สามารถที่จะเพิ่ม profit margin ได้ทุกปีหรือเปล่า ถ้าเพิ่มได้ก็มี monopoly power เยอะ ไม่สามารถมีใครทำเหมือนกับเราได้ อำนาจในการกำหนดตลาดก็จะสูง อันที่ 4 คือ PE สูงไม่เป็นไรแต่ growth ต้องสูงกว่า แปลว่าไม่ได้ดู PE ratio แต่ดู PEG PE หาร growth ถ้าน้อยกว่า1เนี่ยโอเค แล้วก็ดูการใช้เงิน ถ้า D ratio มากกว่า 0.5 ไม่เป็นไรแต่อย่า ผมว่าสำหรับผมผมอาจจะ conservative ก็อย่าเกิน 1 เราก็ต้องดูว่า ROE ด้วยกับ ROA อันที่ 5 ว่าเกิน 20%ไหม การใช้เงินทุก 1 บาทลงไปเนี่ย นะครับ มีประสิทธิภาพไหม ซึ่งอันนี้ก็เป็น 5 metrics หลักๆและสิ่งที่ Peter Lynch บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ scuttlebutt นะครับภาษาอังกฤษคือ scuttlebutt บางทีการดูบริษัทที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือ การไป observe จริง ๆ เลย บางทีแค่อ่านแค่ financial ตัวเลขธรรมดาเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นภาพจริง ๆ เขายกตัวอย่างในหนังสือนะครับ Up on Wall Street เนี่ยเขาจะไปเดินห้างกับภรรยากับลูกๆ วันเสาร์อาทิตย์ ในขณะที่ภรรยาเขาไปช้อปปิ้งนะครับกับลูกๆ ไปทานไอติมเนี่ย Peter Lynch ก็จะดูว่าเฮ้ยร้านไหนเนี่ยคนต่อคิวเยอะ อันนี้คือ scuttlebutt approach คือไปดูของจริงเลยว่าเฮ้ยโอ้โห ในความเป็นจริงลูกค้าต่อคิวร้านนี้เยอะมากเลย นะครับ แปลว่าร้านนี้อาจจะต้องดีใช่ไหมครับ โดยที่ไม่ได้ดูแค่ตัวเลขผ่าน financial statement อย่างเดียว แล้วเขาก็ไป company visit ด้วย Peter Lynch ก็บอกว่า โอ้โห ไปดูบริษัทนี้เนี่ย บริษัทโอ้โห ดูเก่าไปหมด ออฟฟิศเก่าไปหมดเลย ความจริงเป็นเรื่องดีเขาบอก เพราะว่า management ไม่ได้ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย ROE จะสูง เขาไม่เอาเงินมาตกแต่งออฟฟิศมามีเก้าอี้สวยๆ โต๊ะหรูๆ พวกนี้คือเงินที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพ ใช้เงินแบบไม่มีประสิทธิภาพ พวกนี้เราเรียกว่า scuttlebutt approach อันนี้ก็เป็น นะครับ metrics ของการลงทุนอันที่ 1 ที่เรียกว่า growth companies อย่างที่2เนี่ย นะครับที่เราเรียกว่า value investing บิดาของ value investing คือ Benjamin Graham ที่มี Warren Buffett เป็นลูกศิษย์เขาจะเขียนหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Intelligent Investor ต่างกับหนังสือของ Peter Lynch นะครับ Peter Lynch คือ growth investor ไม่ใช่ value investor แต่ value investing เนี่ยจะมีหนังสือที่ชื่อว่า Intelligent Investor จะย่อยยากมากเลยหนังสือนี้จะเข้าใจยากมากเมื่อเทียบกับ One Up on Wall Street ผมแนะนำว่าถ้าใครยังไม่รู้เรื่องการลงทุนเนี่ยให้อ่านหนังสือ One Up on Wall Street ก่อนเป็นหนังสือที่ดีมากๆ เป็นหนึ่งในหนังสือที่ผมชื่นชอบมาก เรื่องของการลงทุนนะครับ แต่ถ้าพูดถึงการลงทุนสไตล์ที่2เนี่ยคือ value investing value investing เนี่ยเขาจะไม่มองบริษัทจะไม่ลงทุนในบริษัทที่แฟนซีที่มีชื่อเสียงที่น่าตื่นเต้นที่อยู่ในเทรนด์ที่อยู่ในกระแส ที่ทุกคนรู้จักที่ทุกคนแย่งกันลงทุน พวกนี้พรีเมียมมันจะไม่เหลือ นะครับ P มันจะสูง เขาจะไม่ชอบลงทุนในบริษัทที่มี P ratio ที่สูง ใช้เวลานานในการคืนทุนเพราะบริษัทมันมูลค่ามันแพงแล้ว ในทางกลับกัน เขาจะเลือกบริษัทที่น่าเบื่อที่สุดทำสิ่งที่มันน่าเบื่อที่สุดที่ทุกคนไม่ให้ความสนใจ แม้แต่ชื่อบริษัทที่มันน่าเบื่อที่สุดที่ analyst ไม่อยากที่จะมา cover หรือเขียน report อย่างเช่นบริษัทอะไร อย่างเช่นบริษัทเจ๊สมมติตั้งชื่อบริษัทเจ๊ง้อเฮียเงียบอะไรพวกนี้ครับ นี่คือชื่อบริษัทที่ในอเมริกาก็จะเป็นเดวิดโจนส์เป็นชื่อคนชื่อเถ้าแก่ แต่จะทำสิ่งที่มันจำเป็นจริง ๆ ของโลกใบนี้ เช่นอะไร เช่น บริษัทผลิตไม้ที่อยู่ในสูตรของการผลิตสินค้าทุกชิ้นอะไรพวกนี้ครับที่ทุกคนมองข้ามครับอย่างยกตัวอย่างอ่ะอย่างผมยกตัวอย่างอย่างบริษัทผลิตหมึกสีดำแล้วกัน ที่หมึกสีดำที่จะต้องอยู่ในรถทุกคัน ผสมสีอยู่ในรถอยู่ในยางทำให้ยางวิ่งได้นานขึ้น หรืออยู่ในเครื่องยนต์ เป็นบริษัทที่ใครจะไปสนใจครับลงทุนในบริษัทผลิตหมึกดำอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือสิ่งที่ value investor ชอบ ต่างกับ growth stock investor growth investor growth investor เนี่ยเขาจะไปดูบริษัทที่จะเป็นโลกอนาคต ที่กำลังจะเป็นกระแสในอนาคต แต่ไปลงทุนไว้ก่อน ไป scatter bet ไว้ก่อนทำสิ่งที่มันกำลังจะเป็นทิศทางของโลก แต่ value investor จะลงทุนในสิ่งที่มันเป็น fundamental ของโลก metrics ที่ต้องดูของ value investing เนี่ยก็คือ อย่างแรก metrics ต้องดู P ratio ห้ามเกิน 15 P คืออะไรครับ คือ PE คือจำนวนปีที่คืนทุนใช่ไหมครับ price หารด้วย earning ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ ก็คือยิ่ง P สูง ยิ่งใช้เวลานานในการคืนทุน P 15 ก็คือ 15 ปีคืนทุน P 10ก็คือ 10 ปีคืนทุน หลังจากเงินที่เราลงไป อย่างที่ 2 คือ DE ratio debt to equity ratio ถ้าพูดง่ายๆก็คือหนี้ ในบริษัทเยอะไหม value investor เนี่ยเขาจะมองบริษัทที่ DE ratio ห้ามเกิน 0.5 เป็นหลัก ถือว่ามีหนี้น้อยมาก 0.5 มากกว่า 0.5 เขาก็จะเริ่มไม่ชอบกันละ เพราะเป็นบริษัทที่มีหนี้ อย่างที่ 3 เนี่ยที่ Warren Buffett เขาชอบก็คือ free cash flow นะครับ ก็คือ cash เงินสดจริงๆเนี่ยที่หักทุกอย่างแล้วเนี่ยบริษัทสามารถที่จะสร้าง generate นะครับสร้างได้ Warren Buffett เขาจะไม่ชอบบริษัทที่มี operating cash เยอะ แต่สุดท้ายต้องเอา cash ไปลงทุนใน maintenance cost นะครับพวกเครื่องจักรอะไรอย่างนี้ บริษัทที่อยากจะได้กำไรเยอะต้องลงทุนในเครื่องจักรเยอะ capex กับ opex มันโตตามเนี่ย Warren Buffett เขาจะไม่ชอบ เขาจะชอบบริษัทที่มันไม่ capital intensive ไม่ capital intensive ก็คือสามารถที่จะทำเงินได้เยอะโดยที่ไม่ต้องเอาเงินกำไรมา ซื้อเครื่องจักรเพิ่มขึ้นทุกปี โดยที่ต้นทุนมันไม่โตตามนั่นเอง สิ่งที่เขาให้มูลค่าจริงๆ ก็คือ free cash flow ใน cash flow statement ว่าเงินเนี่ยไม่ได้เอาไป ที่ทำได้ทุกปีไม่ได้เอาไปลงในเครื่องจักรเพิ่มขึ้น นะครับเป็นเงินที่ใช้ได้เก็บเป็นกำไรได้จริง ๆ อย่างที่ 4 ที่ value investor ดูเนี่ยก็คือ ROE กับ ROA ROE กับ ROA เกิน 20%หรือเปล่านะครับ ROE แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรครับ แปลว่า return on equity ถ้าแปลให้ทุกคนเข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ใช้เงินมีประสิทธิภาพแค่ไหน นักลงทุนลงไป 1 บาท ไอ้1บาทเนี่ยสามารถผลิตเป็นกำไรได้กี่บาท ลงไป 1 บาทออกมา 10 บาทไหมลงไป 1 บาทออกมา 20 บาทไหม นะครับ ROE ยิ่งเยอะยิ่งดี ROA ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี ROA เนี่ยมันย่อมาจากอะไร ROA ย่อมาจาก return on asset แปลว่าสามารถที่จะผลิตเงินออกมาเยอะแค่ไหน ใช้เครื่องจักรคุ้มแค่ไหน มีประสิทธิภาพแค่ไหน สุดท้าย ROE เยอะดี ROA ยิ่งเยอะยิ่งดี Metrics ที่เขาดูคือเกิน 20%หรือเปล่า นะครับ สรุปให้ทุกคนฟังอีกทีนึงนะครับ PE ratio ห้ามเกิน 15 ส่วนใหญ่นะครับ DE ratio ห้ามเกิน 0.5 ROE กับ ROA เนี่ยเกิน 20%นี่คือเป็นฟิลเตอร์หลัก ที่เขาจะดูใน บริษัทที่มันน่าเบื่อ แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องใช้ของ value investor แล้วก็ดูเรื่อง free cash flow ใน cash flow statement อีก metrics หนึ่งที่ value investor เขาดูก็คือ P/BV ไม่ใช่แค่ P ratio อย่างเดียว price per book to book value value investor เนี่ยเขาจะชอบลงทุนใน P/BV ต่ำกว่า 1 book value คืออะไร book value คือถ้าสมมติเราจะไปเปิดเองทำเองหมดทุกอย่างเนี่ยต้นทุนของการทำทุกอย่างเท่าไหร่ ถ้าสมมติเราจะไปเปิดบริษัทโคคาโคล่าเองเนี่ย เหมือนกับที่เราเป็นเจ้าของ ผู้ก่อตั้งโค้กจริงๆเนี่ยต้นทุนเขาใช้เงินเท่าไหร่ นี่คือ book value ถ้า P/BV ต่ำกว่า 1 แปลว่าหุ้นที่ซื้อขายในตลาดเนี่ยถูกกว่า ต้นทุนเนี่ยราคาถูกกว่าเจ้าของบริษัทไปเปิดเองอีก โดยที่ไม่มีพรีเมียมแปลว่าซื้อหุ้นไหนที่ P/BV ต่ำกว่า1เนี่ย ราคาถูกกว่าไปสร้างเอง Value Investor ก็จะชอบ P/BV 1 หรือต่ำกว่า1นะครับหรือ 1.5 แต่เขาจะไม่ชอบแบบ 2 3 4 ที่มีพรีเมียมเยอะเกินไป ซึ่ง P/BV มากกว่า 1 เนี่ย ก็โอเคสำหรับ growth companies แต่สำหรับ value company อาจจะไม่สูงเกินไป เนี่ย price per book value และอีก formula หนึ่งที่ value investor เขาใช้ก็คือ discounted cash flow อันนี้ก็เป็น formula ที่ทุกคนต้องเข้าไปศึกษา อันนี้อาจจะลงลึกนิดนึงนะครับ discounted cash flow เป็นการ วัดมูลค่าตีมูลค่าของบริษัทนะครับ ว่ายังมีพรีเมียม อยู่ไหมที่ซื้อขายในตลาด ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าหุ้นคืออะไร stock คืออะไร หุ้นเนี่ยคือเป็น fractional ownership คือเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของของบริษัท การซื้อหุ้นเนี่ยคือได้เป็นส่วนหนึ่งของ เจ้าของของบริษัท มีสิทธิในการรับเงินปันผล ของบริษัท นี่คือความหมายของการถือหุ้น แล้วหุ้นที่เทรดอยู่ทุกวันในตลาดเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้น ที่บอกราคาทุกวันเนี่ยมันเป็นสมมติ 10% 20%ของ float ที่เทรดอยู่ในตลาดเนี่ย มันไม่ใช่เป็น representation ที่แท้จริงของมูลค่าของบริษัท สิ่งที่เบนจามินเกรแฮมเขาบอกก็คือในระยะสั้นเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เนี่ยหรือหุ้นเนี่ยมันเป็นแค่ voting machine แต่ในระยะยาวคือเป็น weighting machine แปลว่าในระยะสั้นเนี่ยคนถือหุ้นสมมติ 100 คนเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทร่วมมา 100 คนเนี่ยอาจจะมีแค่ 10 คนใน 100 คนซื้อขายกันทุกวัน ใน 10 คนเนี้ยอาจจะซื้อขายในราคาที่มันไม่ make sense ก็ได้ แต่ในราคาที่โชว์ทุกวันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามูลค่าบริษัทที่แท้จริง ที่ 100 คนอีก 90 คนเขาจะเห็นด้วยเนี่ย นะครับเขาอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้ เพราะเขาไม่ได้ซื้อขายหุ้นเขาถือยาว แปลว่าราคาหุ้นทุกวันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ราคาที่เป็น ราคาที่แท้จริง เป็นราคาที่แค่ 10 คน agree ตรงกันในการซื้อขายที่เขาพึงพอใจในทุกวัน แต่ไม่ได้เป็นราคาของทั้ง 100 คนที่เขาเห็นด้วย เพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกว่ามูลค่าที่แท้จริงของบริษัทคืออะไร เพราะฉะนั้นวิธีที่จะ value ตีมูลค่าบริษัทที่แท้จริงเนี่ย value investor เขาใช้สูตรที่เรียกว่า discounted cash flow ก็เมื่อเทียบกับการลงทุนอื่นๆ เช่น risk free asset คือการลงทุนในสินทรัพย์ที่ปลอดภัย เช่น treasury bonds ของรัฐบาล นะครับ adjust ใส่เงินเฟ้อเข้าไปสมมติ 3%ใส่เข้าไปใน formula แล้วสุดท้ายเขาจะตี work backwards กลับมาว่าเงินเฟ้อ 1 ดอลลาร์วันนี้นะครับมีมูลค่ามากกว่า 1 ดอลลาร์ในอนาคต มูลค่าบริษัทที่ 10 คนซื้อขาย ทุกวันนี้มันถูกกว่าหรือมันแพงกว่าตลาดในระยะยาวที่แท้จริง ถ้าถูกกว่า value investor ก็จะเข้าไปซื้อ หลังจากที่เขาฟิลเตอร์ว่า โอเค P ratio ไม่เกิน 15 D ratio ไม่เกิน 0.5 ROE ROA เกิน 20% operating cash free cash flow เยอะ capex opex ไม่โตตาม ไม่ใช่ capital intensive company แล้วเป็นบริษัทที่น่าเบื่อทุกคนมองข้าม แต่มันทำสิ่งที่มันจำเป็นต่อโลกเนี่ย พอผ่านฟิลเตอร์ปุ๊บเขาก็จะทำ discounted cash flow เพื่อที่จะให้ดูว่าไอ้10 คนที่เทรดอยู่ทุกวันเนี้ยที่ทุกคนซื้อขายกันในราคาที่แค่ 10 คนพอใจเนี่ยกับ90 คนที่เขาถือยาวเนี่ย ราคาที่โชว์อยู่แค่ 10 คนเนี่ย มันถูกกว่าความเป็นจริงหรือมันแพงกว่าความเป็นจริง เขาก็จะใช้ discounted cash flow ในการตี formula เป็น formula ที่เขาใช้ตีมูลค่า การลงทุนมันก็ value investing เนี่ยมันก็จะเปลี่ยน approach ทุกๆ generation อย่างยุคเบนจามินเกรแฮมเนี่ยเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า cigar butt approach แปลว่าอะไรครับแปลว่าขอให้มันมีแค่ฟอดสุดท้าย ไม่แคร์ว่าบริษัทนั้นเป็นบริษัทที่ มีอนาคตดีหรือเปล่า แต่แค่ทำ discounted cash flow PE ratio filter หมดทุกอย่างปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยมันยังเหลือฟอดสุดท้ายนี่ สามารถที่จะซื้อแล้วก็ซื้อในราคาที่ 10 คนเนี่ยเขาคำนวณไม่เป็นราคาซื้อขายต่ำกว่าตลาด ต่ำกว่าราคาที่แท้จริงไปซื้อ เพื่อที่จะขายในระยะสั้น อันนี้คือ cigar butt approach ซึ่งสิ่งที่ Warren Buffett ทำในยุคแรกก็คือลงทุนใน Good company at a cheap price นะราคาที่ถูกไว้ก่อน Good company คือผ่านฟิลเตอร์หลักๆ พวกนี้แล้วก็ไปลงเพื่อที่จะขายเป็นฟอร์ดสุดท้าย แต่พอ Warren Buffett ได้เจอกับ Charlie Munger เนี่ยก็เปลี่ยน approach ของ value investing เปลี่ยนเป็นลงทุนใน great company at a fair price ไม่ได้ at a cheap price แล้ว ไม่ได้ต้องลงทุนในบริษัทที่ under value มาก ๆ แต่จะดีไม่ดี อย่าง Berkshire Hathaway เนี่ยความจริงเป็นบริษัทผลิตเสื้อผ้ามาก่อน ซึ่งอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของ Warren Buffett ที่เขาอาจจะเข้าไปแล้วก็ฟอดสุดท้าย แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะ turn around หรือเป็นอย่างที่เขาคิดได้ เขาก็เลยกลายเป็นสุดท้ายกลายเป็น holding company ขึ้นมาเลยนะแต่เมื่อก่อนเป็นบริษัทผลิตเสื้อผ้า เขาก็เลยเปลี่ยน approach เปลี่ยนวิธีการลงทุน แต่ยังเป็น value investing อยู่ ลงทุนระยะยาวมากขึ้น มันก็จะมีการลงทุนอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็น asset backed companies บางทีเขาไปลงทุนเพราะว่าบริษัทนี้ถือหุ้นบริษัทนี้ทางอ้อม สมมติบริษัทนี้มูลค่าสูงมากๆแล้ว ที่เป็นบริษัทที่ดีมากๆ แต่หุ้นไปไกลแล้ว แต่ยังมีบริษัทแม่ที่ทุกคนไม่รู้จักที่ชื่อน่าเบื่อมากๆ ที่ analyst ไม่ได้ cover แต่ถือหุ้นเยอะมากของบริษัทนี้ แปลว่ามูลค่าของบริษัทที่โตมากๆเนี่ยจะไปอยู่ใน book value ของบริษัทแม่ใช่ไหมครับ แล้วบางที value investor ก็จะไม่ลงทุนในบริษัทที่มันไปไกลแล้ว แต่ไปลงทุนในบริษัทแม่แทน P/BV ก็จะต่ำกว่า1นะครับก็จะลงทุนใน asset ของบริษัทนั้นมากกว่า หรือบางทีคิดง่ายๆนะครับ สมมุติบริษัท 2,000 ล้าน แต่เข้าไปดูใน cash FS financial statement เนี่ยมี cash มีเงินสดทั้งหมด 5,000 ล้านอย่างเงี้ย P/BV ต่ำกว่า 1 แน่นอน ลองคิดดูนะครับ ไปลงทุนในบริษัทที่มีมูลค่าตลาด 2,000 ล้าน แต่มีเงินสดในบัญชี 5,000 ล้านอย่างเงี้ยเขาไปลงทุนเพื่อเงินในบริษัทนั้น อันนี้ก็คือลงทุนใน asset เนี่ยเป็น asset companies มากกว่า การลงทุนประเภทที่ 4 ก็คือพวก cyclical business ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวกเหล็กใช่ไหมครับที่เป็น seasonal ที่ 1 ปีขาดทุนอีก 2 ปีโกยอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็น cyclical business ที่ 1 calendar year เนี่ยมันจะไม่ใช่ 12 เดือน เหมือนบริษัททั่วไปที่จะไม่ได้โตทุกปีนะครับแต่จะเป็นทุก 3 ปีโกย ทุก 4 ปีโกย จะเป็น cyclical business investor ที่ลงทุนใน cyclical stock เนี่ยเขาก็ต้องมีความรู้พิเศษ เช่น วงการเหล็ก ใช่ไหมครับ วงการ energy วงการอะไรต่างๆ ที่มันจะเป็น cyclical ของมัน ช่วงไหนบูม ช่วงไหน summer ช่วงไหน winter นะครับเขาก็จะรู้ว่าจะต้องเข้าตอนไหนจะต้องออกตอนไหน แล้วก็อันสุดท้ายที่จะเป็นอีกประเภทหนึ่งของการลงทุนก็คือสิ่งที่เรียกว่า turn around stock เป็นหุ้นที่กำลังจะไปไม่รอดแล้ว แล้วไปเจอ S curve ใหม่ อันเนี้ย premium จะเป็นหุ้นประเภทที่ premium สูงที่สุดเลย สามารถที่จะ turn around ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก private equity ที่ชอบลงกัน ยกตัวอย่างอย่าง Burger King เนี่ยเขาไปซื้อบริษัท Burger King ออกจากตลาด แล้วก็ turn around ลดคน Optimize ค่าใช้จ่ายต่างๆ เพื่อ turn around หุ้น หรือบางทีก็เป็นการซื้อบริษัทขึ้นมาแล้วก็ใส่อะไรเข้าไปเพื่อที่จะกระตุ้นยอดขายทันทีเลย ใส่ secret sauce อะไรบางอย่าง ใส่ข้อได้เปรียบอะไรบางอย่าง หรือไปหา S curve ใหม่ๆ หรือบริษัทที่มันลงเขามาเรื่อยๆ แล้วไปสุดท้ายไปเจอ R&D Research and Development อันใหม่ ไปเจอ S curve ไปเจอ cash cow อันใหม่ แล้วก็โตอย่างมหาศาลเลย การลงทุนประเภทนี้เนี่ยเสี่ยงที่สุด แต่ถ้าสามารถที่จะ turn around ได้เนี่ย premium กำไรก็เยอะที่สุดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือการลงทุนหลายประเภทหลายหลากหลายประเภทที่อยากจะแชร์ให้กันทุกคนวันนี้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบ 2 ประเภท ประเภทแรกคือ growth companies นะครับที่มี Peter Lynch นะครับเป็นไอดอลผมเลย Peter Lynch กับอย่างอันที่ 2 คือ value investing เป็นการลงทุนในบริษัทที่น่าเบื่อคนมองข้ามแต่ทำสิ่งที่มันจำเป็นต่อโลก ผมจะชอบการลงทุน 2 ประเภท แต่ความจริงมันมีหลายประเภท ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับกับการลงทุนหลากหลายประเภทในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ใหม่ ๆ ของการลงทุนมากขึ้น หนังสือที่ผมแนะนำนะครับให้ทุกคนไปอ่านนะครับ อย่างแรกก็คือ One Up on Wall Street เป็นหนังสือที่ดีมากของ Peter Lynch เป็นหนังสือที่ผมชอบที่สุดเลยเกี่ยวกับการลงทุน ใครที่ไม่มีความรู้การลงทุนเนี่ยเป็นหนังสือเล่มแรกที่ดีมากๆ ในการปูพื้นฐานย่อยง่ายมาก และถ้าใครเข้าใจแล้วเนี่ยหนังสือที่ advanced มากขึ้นเนี่ยก็คือ Intelligent Investor อันนี้ย่อยยากมาก แต่ผมแนะนำว่าก็ต้องอ่านในระยะยาว ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากความรู้วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ สวัสดีครับ